มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 5 จังหวัด ได้แก่จังหวัดราชบุรี เพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ในปีงบประมาณ 2568 หน่วยได้รับพิจารณาจัดสรรงบประมาณรายจ่ายจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการจัดทำแผนงานการตำบลบ้านหาด 3 โครงการ ตำบลหนองกระเจ็ด 1 โครงการ ตำบลถ้ำรง 3 โครงการ และตำบลไร่มะขาม 1 โครงการครับ หน่วยได้ทำการสำรวจ และประมาณการโดยทำการสำรวจทุกระยะ 100 เมตรครับ
อะไรบ้างคะ
ครับก็จากการที่นปข13เข้ามา ขุดลอก คูคลองให้เรา
ก็ความมุ่งหมายที่ผมจะมาในวันนี้นะครับอยากมาทราบความคืบหน้านะครับ ของโครงการที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้ดำเนินการนะครับแต่ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ความมุ่งหมายอีกประการหนึ่งประการที่สองที่มาในวันนี้ก็พี่น้องประชาชนที่แม่สายเนี่ย นะครับประสบอุทกภัยนะครับแล้วก็มีดินโคลนมาครับว่าเอ๊ะแล้วเราจะช่วยประชาชนยังไงนะครับก็หันมาปรึกษากับผมว่า ท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับมาช่วยดู
จริงๆมีขุดไปบางส่วน แล้วก็มี
ขุดลอกไปบางส่วนแล้วตัดไป เนี่ยด้านทางซีกไอ้นี่ของชลประทานใหญ่ของใหญ่สายสาม แล้วไอ้นี่แม่น้ำ
ขุดเลยบอกเขาขุด
นี่นั่นหัวหน้าพยาบาลขุดลอกลำน้ำบ้านดอนตะโกตำบลถ้ำลงอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับ
ไปรับช่วยกันรับ แก้ปัญหาในครั้งต่อไปซึ่งในปีงบประมาณ68เนี่ยเราจะต้องแก้ปัญหาต่างๆนี้ปัญหาต่างๆนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ทางกองทัพเองก็ตระหนักนะครับว่าเครื่องมือหรือว่ายุทโธปกรณ์ที่กองทัพเราซื้อมาเนี่ยมาจากภาษีของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นยามที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเนี่ยกองทัพต้องเข้ามาช่วยแต่ความจริงแล้วเนี่ยหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะไม่ใช่ว่าไม่มีหน่วยงานรับผิดชอบเพียงแต่ว่าปัญหาเนี่ยมีหลายพื้นที่นะครับแล้วเป็นปัญหาที่หลากหลายก็ มาทำความเข้าใจนะครับก็ส่วนราชการในพื้นที่ว่าการที่เราจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ตรงความต้องการ แล้วก็ไม่ซ้ำซ้อน แล้วก็มีประสิทธิผลให้มากสุดเนี่ยต้องทำอย่างไรแต่ทุกส่วนก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของกองทัพเองที่รับผิดชอบเนี่ยเราก็ต้องมาแก้ไขข้อขัดข้องปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วนะครับแต่วันนี้ก็มาได้มาขอความร่วมมือกับส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ว่าทุกส่วนก็จะได้เข้าใจว่าปัญหาที่กระทรวงกลาโหมประสบอยู่เนี่ยคืออะไรนะครับ